ดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้จะมาลดแรงไอคิวนะครับแต่ว่าผมอัดคลิปไว้แล้วแต่ว่าผมลืมเปิด <laughs> เขาเรียกว่าอัดแบบว่ามันช่วงแรกๆมันหายไปไหนไม่รู้ครับตอนที่สวัสดีผมก็เลยว่าสวัสดีทุกคน <laughs> ด้วยเลยครับสวัสดีใหม่แล้วกันโอเคก็คือผมจะมาลดแรงไอคิวนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงไปดูเลย <laughs> ตอนนี้ลาดไอคิวก็คือว่าไออุ่งมันเล่นอยู่ <laughs> ไอคิวมันยังไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้มัน rank Heroic นะเราจะเอาไปสัก rank Platinum อะไรประมาณนี้ละกันนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะแล้วก็ไอเชลมันขอร่วมกลุ่มมานะครับตอนนี้มัน rank อะไร rank Diamond 3 <laughs> มันเข้ามาโดยที่มันไม่รู้เรื่องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไงมันแบบมันขอเข้ามาอะไรเงี้ยแต่เราลองกดไปเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงถังนะเว้ยตรงถังแล้วยิงถังให้ตายเลยถ้าไอคิวหัวร้อนเราก็แบบว่าเราก็มี <laughs> แล้วก็มีอุ่งนะครับโดยที่จะให้อุ่งมัน <laughs> รับแรงกดดันนั่นเอง
อ๋อ ไม่โดนไม่โดน
<laughs> ไอเชลตอนนี้ไอเชลมันก็ยังไม่รู้เรื่องเว้ย <laughs> ไอเชลมันก็ยังไม่รู้เรื่องเราก็จะเอารหัสไอเชลมาด้วย <laughs> Diamond 3กันหรือ Diamond 3กันหรือมันติดใจนะมันอยู่ในดิสปะเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่อยู่ไม่อยู่
อุ้ยทุกเอ้ยมันไม่อยู่ในดิสด้วยทุกคนมันไม่อยู่ในดิสด้วย เซตโจน มีไหมถังแดง
ตรงไหนไม่ทางไหน
มีไหมถังแดงมีไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
เออนี่ถังแดงตรงกลางตรงกลาง map กลาง map เลยกลาง map เลย
อ๋อ
เชล เชลเดี๋ยวเรียกเชลอ่ะเชลเชล
เต้นเต้นเต้นทำท่าเต้นทำท่าเต้น
เชลเชลจะได้ยินพี่ว่าเชล เชลพี่มาทำคลิปลง
อะไรพี่
TikTok เชลมานี่
อ๋อ
พี่มาทำคลิปลง TikTok เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
ดูทรงดูทรงโดนแกล้งเสียแล้ว
ไม่โดนไม่โดนออกมาออกมา
อ้าวมาแล้วโดนแกล้ง
ออกมา ไม่อยู่ตรงถังแดงนี่แหละ
โดนแกล้งเสียแล้ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเชื่อใจพี่น้องชายไม่โดน
โดน แล้ว
ไม่โดน
เล็ง
มาเต้นมาเต้นมาเต้น มาเต้น
เล็ง
<laughs> คนไม่รู้ย่อมแรงตกนะครับ
43
เท่าไหร่นะต้องใช้เท่าไหร่นะ
สาม
43ไอคิวมันจะเท่าไหร่กันวะเนี่ย ถ้าถามมันต่อมันจะเล่นต่อหรือเปล่าเฮ้ยมันตกแดงแล้ว ตาเดียวก็เสียวได้ ตาเดียวก็เสียวได้
เอ้ย แดวีมาเอามาตอนเที่ยงมึงต้องแดวีตอนเที่ยงมาโอ้
อ๋อต่อเปล่าเล่นต่อเปล่าอย่างนี้นะถ้าพี่ถามว่าเองจะเล่นต่อหรือเปล่า
ครับได้หมดได้หมดครับ
เอ้ยได้หมดอ่ะมันติดลมว่ะมันติดลมว่ะ
ลีลี ลี
<laughs> มันติดลมว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปในเกมกันเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> เฮ้ยข้าง
ว่า
ที่เดิมดิ
ล่างข้างล่างข้างล่างนี้มีปะ
ไปตรงไหนไหม
ถังอ่ะข้างล่างนี้ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อเหรอเออโอเคโอเคโอเคข้างล่างนี้ข้างล่างนี้นะข้างล่างนี้นะโอเคเชียวเว้ยไหนๆเองก็ร่วมกับพี่แล้วนะเองก็แบบว่า
นี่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  นี่นี่ งานนั่นไงพี่ตรงกลาง
เองก็มาเองก็มาตายถังแดงกับพี่นะ
ไป เฮ้ยมีสองทางมีสองทาง
ใช่มีสองถังไม่มีสองถังเฮ้ยหาปืนมาด้วยหาปืนมาด้วยไม่ต้องใช้ปืนในการยิงถัง
ท้อแท้ครับผมท้อแท้
ก็บอกแล้วจะอยู่ต่อหรือเปล่าพี่จะได้เชิญในคนอื่นมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ออมอยู่ออมอยู่ผมก็อยู่พี่ออมอยู่ออมอยู่ผมก็อยู่
เจอปืนละเจอปืนละ
อ๋อเอาอยู่เองก็อยู่โอเค แล้วแต่เองเลย โอเคตอนนี้เรามีอยู่2ถังนะ เดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะว่า reaction ของไอคิวมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้า <laughs> ไอคิวมันหัวร้อนหรือมันดูคลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวจะปักหมุดให้ละกัน <laughs> ถ้ามันรู้นะ <laughs> ลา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 
โอ้รีบโพด รีบโพดรีบโพดรีบโพด ไอออมมาแล้วไอออมมาแล้ว
อ่ะ
มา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 
พี่แล้วขาดพี่มาแล้วพี่
พี่แบ๊ก
ขาด
ยิงกันก่อนเลยยิงก่อนเลยตรงนั้นนะยิงก่อนเลยมันมี3ถัง เรียบร้อย
ดูครับมาดูนะครับ
แรงมันลดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยแรงมันลดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
เดี๋ยว
แล้ว41โอ้โห
เกมละ 40
โอ้
40นาทีแล้ว
หวานเจี๊ยบเลย
โหแต่ละคนต้องรีบว่ะเราต้องแบบเป็นตี้สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเว้ยใช่ปะเราต้องเป็นตี้สุดท้าย <laughs> พี่ฮัลโหล
พี่
โอเคตอนนี้มันแรงเหลือที่ประมาณ 3,080 แล้ว 3,080 แล้ว โอเคมากดเอากดโอเคยิงก่อนเลยเดี๋ยวให้เอ้ยเชียวมายิง
เข้าดันเลย
เอ้
เฮ้ย
ย <laughs> จุกู
เฮ้ยโปรอีกแล้วอ่ะพี่เฮ้ยโปรอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โปรอะไรช่างมัน
ตามมา
ไดมอนด์สองไดมอนด์สอง
เดี๋ยววันสองเฮ้ยเราเจอตะโปอ่ะโอ้โประบาดจากเลยเว้ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปตาหน้ากันเลยดีกว่านะครับ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตานี้ต่อเลยน่า
เดี๋ยววะ 500
ตอนนี้น่าจะแบบว่าน่าจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะมันน่าจะ แรง diamond 3แล้วประมาณนั้น
ตาม
<laughs> diamond 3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 รอบักคิวอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเน็ตเน็ตจริง
เป็นไงเขาเรียกว่ารีบไงอ้าว เอา นู่นมันน่าจะมีอีกถังนึงไงอีกโกดังนึงอ่ะโกดังฝั่ง 300อ่ะ
นั่นไง
เฮ้ยคนมาคนมา
285 เฮ้ยมีคน
คนมาพี่ซ่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อนคนมาพี่ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
เออ เฮ้ยให้เขาได้แรงไปเลยเฮ้ยให้เขาได้แรงไปเลยตรงนี้ครับตรงนี้มีคนครับช่วยผมหน่อยครับชุบผมหน่อยครับ <laughs>
ชุบชุบนะครับชุบนะครับ
ชุบผมหน่อยครับ <laughs> ชุบผมหน่อยครับ
ชุบนะครับ ชุบนะครับ
ชุบผมหน่อยครับโอ้เฮ้ยมันต่อยไม่แตกอูมันต่อยไม่แตก
ไม่อยู่แล้วแล้วก็
นี่สไนไปยิงสไนไปยิงเลยโอเค diamond 3มาดีเรียบร้อย diamond 3มาดีเรียบร้อย <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็แบบว่า diamond 3แล้วนะครับผมว่าโอเคตอนนี้มันเป็น
คิวเดสตกยับครับคิวเดสตกยับ
ไม่เป็นคิวเดแค่เอ้ยคิวเด4คนนี่หว่า คิวเด4คนนี่หว่า เอ้ยผมว่าผมไป2คนดีกว่า <laughs> ผมเก็บคิวเด4คนอยู่ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวผมไป2คนดีกว่า
ผมเนี่ย
ตรงไหน
ไม่มี
มันมีบ้างอ่ะอ๋อตรงฝั่งขวาเนี่ยตรงถังขยะมันมีอยู่ ไอ้ตรงเก็บเท้าอ่ะ ฝั่งขวาก็มีฝั่งนี้ก็มีเหรอ ฝั่งขวา <laughs> เก็บเท้า
โอ้
ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะถังแดงตรงนี้ไม่
หน้ามาอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้นพี่มัน
นี่ตรงถังขยะ
แรงเขาอะไรวะ
นี่ตรงถังขยะ
คือแรงเขา
มันบอกเดี๋ยว
<laughs> ไอ้ตอนนี้คิวมันรู้แล้วทุกคน ไอคิวมันทักมาเหรอ เฮ้ย บอกมันไปว่าเจอโปรบอกมันว่าเจอโปรเฮ้ยมาฆ่าตัวตายต่อละเฮ้ยทุกคนตอนนี้คิวมันรู้แล้วตอนนี้มันรู้แล้ว
บอกว่าเดี๋ยว ไม่
มันรู้แล้ว
มันทักมา
เฮ้ยมาทักมาจังวันนี้นี่มาตายดอกมาตายดอก กลัวเหรอฮะอุ๋งกลัวเหรออุ๋งกลัวไอคิวอ่ะอุ๋ง
ไม่กลัวไม่กลัวโอ้โห
อย่าไปกลัวตอนนี้มันรู้นะครับมันรู้แล้วแล้วเราไงอ่ะเราก็จะทำต่อ แล้วก็จะทำต่อนะครับโอเค ที่ยินว่า
เฮ้ยพี่มันจุดจุดจุด
มันจุดจุด เฮ้ยเราอย่าไปกลัวเราอย่าไปหยองเราทำต่อเลย ถ้ามันเข้าดีเราอาจจะลดแรงถึงแรงนี้ก็ได้นะที่จริงแล้วเนี่ยแรงจริงๆนะทุกคนอันนี้แรงจริงๆนะตอนนี้ไอคิวมันรู้แล้วว่าเรามาลดแรงมันแต่ว่า
อยู่ตรงนั้น
มันยังไม่เข้ารหัสมัน มันก็ยังให้อุ่งเล่นนะ
ใช่ผมบอกมัน
เขาเรียกว่าแรง heroic อ่ะเขาเรียกมันก็ไม่ขึ้นยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ขึ้นยากแหละทุกคนถ้าทุกคนมีความพยายามในการเล่นอะไรประมาณนี้
พี่ หนูลองยิงมันก็ขึ้นได้เหมือนเดิม
ถ้าทุกคนไม่หัวร้อนอ่ะถ้ามันแบบแรง heroic ที่มันตกไปเนี่ยที่จริงวันเดียวมันก็ขึ้นได้แล้วจริงๆผมบอกก่อนเลย วันเดียวก็ขึ้นได้แล้วแรง heroic อ่ะมันก็ไม่ได้แรงหนาแล้วแต่มันจะเสียเวลา <laughs> โอเคได้ปืนละโอเคมาเดี๋ยวพี่ไปตายด้วย
ใช่
อุ๋ง
คนละทาง
โอเค ทางนี้แหละ ยิงเรียบร้อยนั่นครับตอนนี้เขาจะเหลืออยู่แรงอะไรแรงอะไรนะแรงอะไรกันนะ
อีกตอนนึงก็
โอเคนะครับตอนนี้มันก็ diamond 2มาที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> diamond 2 diamond 2โอเคเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่า
เพื่อนยิงได้สองเสมอเกมจบก่อน
ตุ้ม โอเคนะครับตอนนี้
สองสองสองนั้น
<laughs> ตอนนี้ diamond 1เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกแรงเดียว
สอง
เอา2เหรอ โอ้จบเลยมีคนหลอกผมครับ จบเลยนี่นี่ไง diamond 1แล้วเนี่ย diamond 1 แล้ว
เอาเหรอ
diamond 1แล้วโอเค
เอาเออใช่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 เมื่อกี้เห็น
เดี๋ยว <laughs> โอ้เหลี่ยมว่ะเหลี่ยมว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลดอีกแรงนึงนี่ผมน่าจะได้ไปกินหมูกระทะแล้วล่ะโอเค <laughs> ไม่ใช่ไม่เชื่อในความผิดนะ
ใช่รถอีกสอง ตาด้วยแหละ
โอเคไปกดไปต่อดีกว่า
บอกเลยเพื่อนลืมทำ
ต้องถามเพื่อน
ยิง
วันนั้นไงไม่น่าตื่นสายเลย
เรียบร้อย แต่เราจะเติม <laughs> มันทักมาแล้วเหรอทักมาว่า
เล่นเสร็จยัง
<laughs> เรียกยัง
อีกสองตา
บอกมาที่สองตา <laughs> บอกมาที่สองตา
คีบอกสบายสบายองค์ ขึ้นได้เหมือนเดิม
<laughs> แล้วเราทำคลิปนี้เพื่ออะไรวะ <laughs> มันบอกว่าสบายสบายทุกคนมันบอกคือสบายสบายผมบอกแล้วว่า
มันคิดเอง
แรง heroic เดี๋ยวมันขึ้นได้ง่ายๆไว้ทุกคนเนี่ยมันก็บอกว่าสบายสบายมันยังไม่มีอะไรร้อนๆเลยนะทุกคนมันไม่หัวร้อนนะโอ้เดี๋ยวผมว่าต้องไปแกล้งคนอื่นแล้วแหละนะผมว่าคลิปหน้าต้องแกล้งคนอื่นละแกล้งไอคิวไม่ได้วะเพราะว่ามันขึ้นได้ง่ายๆไอเนี่ย <laughs> มันแบบวันเดียวมันก็ขึ้นเลยไว้เนี่ยก็แบบ <laughs> มันก็ไม่สบายอะไรอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามันแรงไงแล้ว
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
น่าจะอีกตาสุดท้ายนะครับ
อีก 4 นี้ก็ไปละ
ตานี้เสร็จ น่าจะตาสุดท้ายแล้วก็แรงแพลตินัม <laughs> ลงมาอยู่กับพี่นี่น้องชายโอเคนะครับผมนั่นตานี้ได้เป็นตาสุดท้ายในการที่เราจะเอาไอดีบัคคิว <laughs> ลงไปแพลตินัมบู เป็นการข้ามแรงเลยนะแบบว่าแรง heroic ปุ๊บข้ามจาก diamond มาแพลตินัมอะไรเงี้ย ว่าผมว่าจะเอาไป rank gold นะแต่ว่าสงสารมันนะครับสงสารมัน <laughs> แต่มันแบบว่าแต่มันล่องแต่มันล่องแต่มันล่อง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมันขึ้นอ่ะไม่ยากหรอกแต่ว่ามันจะเสียเวลาในการขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้นะกันโอเค เดี๋ยวเราจะนี่ถังนะถังนี้น่าจะเป็นถังสุดท้ายนะอุ๋งน่าจะใช่นะครับ
ทำไมมันช้าจังโอ้
ใช่มันน่าจะช้านั่นเราน่าจะเอานกมาเนาะในการที่แบบว่า
ไม่น่าเอานกมาโอ้
น่าจะนกมา
ท้อแท้เลย
โอเคผมได้ลูกสองละโอเคมาอุ๋งอุ๋งไงอุ๋งไงไอ้นี่แหละคอนเทนต์อย่างนี้แหละเราทำได้เว้ยถ้าเป็นคอนเทนต์แบบไปยิงคนแบบว่าขึ้นแรงเราทำไม่ได้ไงเราไม่เก่ง <laughs> โอเค
สวยทุกคนเย้
โอเคนะครับผมนะตอนนี้ <laughs> จาก rank heroic นะครับ ไม่ถึงชั่วโมงนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำให้ถึง rank แพลตินัมแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ rank แพลตินัมกับ rank heroic นี่มันก็มีเส้นบางๆแบบว่ากั้นอยู่นะครับโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
พี่
subscribe ด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวฝากติดตามช่อง IQ ด้วยนะครับนี่ช่องนี้เลย <laughs> โปรโมทให้มันหน่อยโปรโมทให้มันหน่อยโปรโมทให้มันก่อน
เอโบ
นี่แหละนะมันคือการลงโทษไอคิวเว้ยซึ่งไออุ่งบอกว่าอย่าเติมเกมนี้ แล้วไอคิวมันล้านไงแล้วมันไปเติมนี่แหละคือบทลงโทษมันก็คือข้อแถมผมเองนะครับ <laughs> โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครอยากให้แกล้งอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมนะมันก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรมากหรอกเพราะว่ามันก็ขึ้นได้ง่ายแต่ว่า ภายใต้ความที่มันไม่หัวร้อนก็คือมันมีน้ำตาอยู่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ นี่ประวัติ
พี่